ทำงานในสวีเดนสิ่งที่ยากที่สุด ในตอนนั้นเนาะค่ะ สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับเปรี้ยวเลยคือภาษาภาษาเพราะว่าสิ่งที่เราเรียนมาอยู่เมืองไทย
ค่ะ
จะแตกต่างกับการที่ใช้งานจริง แล้วก็สำเนียง แล้วก็เพื่อนร่วมงานค่ะ แล้วสิ่งที่ยากรองลงมาเลยก็คืออากาศ อากาศหนาวแล้วก็อากาศในสวีเดนเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ ในหนึ่งอาทิตย์นี้อากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยบ่ว่าจะเป็นฝนลมนะคะ หนาว คือเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะคะ บางเที่ยก็มีแดด บางเที่ยก็มีฝนนะคะ แล้วช่วงที่เปรี้ยวมานั่นเป็นช่วงที่ อ่า เดือนมีนานะคะ ก็ยังเป็นช่วงที่ว่าฤดูใบไม้ผลิก็เป็นช่วงที่เปรี้ยวจะได้เก็บดอกไม้ขาย ดอกไม้ที่เปรี้ยวปลูกก็จะเป็นดอกอันไม้ฤดูหนาว ดอกแพนซี่หรือว่าดอกพันเซียเนาะค่ะเนาะ เราก็จะเก็บเตรียมเก็บดอกไม้นะคะ แล้วก็จะดูแลดอกไม้ในโรงเรือน แล้วก็การทำงานที่ต้องแข่งกับเวลาค่ะ อยู่นี่เขาจะใช้เป็นชั่วโมงนะคะ เราก็ต้องเฮ็ดเร่งรีบให้ทันเวลา แล้วพนักงานก็จะมีหลายคนนะคะ แล้วก็จะแบ่งแยกกันไปเฮ็ด ก็ได้เพื่อนร่วมงานหลากหลายนะแม่ค่ะ ก็เป็นอีหยังที่สนุก แล้วก็มีทั้งความยากหลากหลายอย่าง แล้วข้อที่ยากอีกข้อหนึ่งเลยนะคะ คือห้องน้ำค่ะ เวลาที่เราไปเฮ็ดงานในไร่ในทุ่งนะคะ เราจะไปปลูกผักนะแม่ค่ะ ปลูกผักปลูกดอกไม้ เราต้องเข้าห้องน้ำในป่าค่ะทุกคน เราแบบอาหารการกินก็คือเราเปรี้ยวมาอยู่เมืองนอกก็จริงนะคะ แต่เปรี้ยวทำงานแบบชาวไร่แล้วก็ร่วมกันกับไร่ชาวสวน
กับอ่า
แล้วก็ร่วมกันกับพวกกันผู้ชายนะแม่ค่ะ มีแต่ผู้ชาย แล้วเวลาเราจะเข้าห้องน้ำอีหยังซี้นะ เราก็ต้องแบบว่าเข้าป่าแล้วก็ <laughs> ต้องไปแอบไปอิหยังซี้นะคะ โอ้ยทุกคนมีทั้งผู้บ่าว มีทั้งวัยรุ่นมีทั้ง
คือ
คือเขาเป็นผู้หญิงเด็กน้อยผู้หญิงนะคะ แล้วก็มันก็รู้สึกแบบแปลกๆนะแม่ค่ะ แรกๆ
ก็เป็น
นะคะ แต่ว่าอยู่ไปอยู่มาเราก็เริ่มเคยชิน เพราะฝรั่งเขาก็จะเป็นนิสัยอีกแบบนึงนะคะ บ่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะคะ เขาก็จะเป็นอีหยังแบบว่าเท่าเทียมกัน แล้วอีกอย่างนึงเขาก็จะให้เกียรติเราแน่น้อยนึง เพราะว่าเราเป็นผู้หญิง แล้วก็เราเป็นเด็กน้อยกว่านะคะ เฮ็ดงานไปเรื่อยๆ เราก็จะได้เพื่อน เราก็จะได้สนุกนะคะ การที่มาอยู่ในเมืองนอกนะคะ เราต้องปรับตัวหลายอย่างเลย แล้วก็แตกต่างจากเขาหลายนะคะ โดยเฉพาะการทักทายค่ะ เขาก็จะทักทายกันทุกมื้อ สวัสดี อันตาม เอ่อ ท้องทุ่งนานี่เขาจะทักทายกันดีนะคะ แต่ในเมืองก็จะเป็นอีกแบบนึง แล้วเขาจะแบบบ่ค่อยเว้าภาษาอังกฤษค่ะ ถามว่าเขาฟังรู้เรื่องบ่ เขารู้เรื่องค่ะ แต่เขาจะตอบเป็นภาษาสวีเดน นั่นคือเธอจะต้องหัดเรียนภาษาสวีเดนนะคะ เปียวจะเจอเหตุการณ์หลายอย่าง มันก็เลยเฮ็ดให้เราอยากเป็นภาษา อยากเว้าภาษาให้รู้เรื่อง แล้วภาษาอังกฤษของเราที่เราเรียนมานะคะทุกคน ฝรั่งเขาจะบ่ค่อยเข้าใจ แล้วเวลาเราออก accent หรือเวลาเราเว้านะคะ มันก็จะเฮ็ดให้มีความรู้สึกแบบ แตกต่างจากเขานะคะ ถ้าเราเฮ็ดงานกับคนงานในไร่ในทุ่งที่เราเฮ็ดเนี่ย ในทุ่งนาในพนักงานเนี่ยค่ะ
นะคะ
เขาจะเข้าใจเราแน่ เพราะว่าเขาจะใช้คำศัพท์คำศัพท์แล้วก็ภาษามือ
แค่
ภาษากายนั่นแหละค่ะ แต่พอเราเข้าสังคมอีกสังคมหนึ่ง เราจะต้องสื่อสารให้เข้าใจนะคะ แล้วการที่เรามาอยู่ในเมืองนอกตอนที่เราอายุยังน้อย เราก็ยังทันได้เรียนรู้อิหยังหลาย ประสบการณ์เราก็น้อย แล้วเปรี้ยวนะคะ บ่ได้มีประสบการณ์กับ อ่า การสื่อสารกับฝรั่งเท่าที่ควรนะคะ เปรี้ยวเฮ็ดงานอยู่ในโรงเรียนสอนภาษาก็จริง แต่ว่าส่วนมากแล้วเปรี้ยวจะ สอนคนไทยนะคะ เมียฝรั่งที่เขามาให้ฝึกเรียนขั้นพื้นฐานจั่งซี้นะคะ แล้วเปรี้ยวเองก็ภาษาก็บ่ทันได้เก่ง เพราะว่าเปรี้ยวก็เพิ่งฝึกเรียนฝึกฝึกสอนคือกันนะ คือทุกอย่างใหม่หมดสำหรับเปรี้ยวนะคะ แล้วคนอยู่นี่จะบ่ค่อยชอบให้คนสุงสิง แล้วก็จะเป็นอิหยังที่แบบเปิดใจยากนะแหมค่ะ การจะมีเพื่อนแต่ละคนนี่ก็ใช้เวลามากเลยนะคะ แม้กระทั่งคนในครอบครัวหรือว่าคนที่ทำงานด้วยกัน ถ้าเป็นคนที่มาจากต่างประเทศเนี่ยค่ะ พวกโปแลนด์ พวกฟินแลนด์อิหยังซี้นะ เขาก็จะคุยกับเรา คือคุยเป็นมารยาทนะคะ แต่จะสนิทชิดเชื้ออิหยังซี้นะจะยากมากนะคะ จะแตกต่างจากคนไทย คนไทยนี่จะเป็นอิหยังเอื้อเฟื้อ
ความ
แล้วก็ความเข้าใจจะเยอะกว่าแน่หน่อยนึงนะคะ สำหรับฝรั่งก็จะเป็นอีกแบบนึงนะคะ การเฮ็ดงานเราก็เจอคนหลากหลาย แล้วก็แต่แต่ละปีที่เปรี้ยวเฮ็ดงานเนี่ยค่ะ มันก็เฮ็ดให้เปรี้ยวได้เรียนรู้หลายอย่างมากเลยนะคะ ตอนที่เปรี้ยวมาอยู่ใหม่ๆทุกคนเปรี้ยวก็เตรียมเปิดใจนะคะว่าเฮ็ดแค่หกเดือนแล้วคงสิบ่กลับมาอีกแล้ว เพราะว่าเปรี้ยวก็บ่รู้นะคะว่า เปรี้ยวเหมาะที่จะอยู่ตรงนี้บ่ เพราะเราบ่ได้มีความสุขกับการที่จะห่างจากบ้านน่ะแหมค่ะ เพราะตอนที่เปรี้ยวมา เปรี้ยวก็บ่ได้ตั้งใจว่าจะมา คือเราไปเฮ็ดวีซา มันเป็นอิหยังที่ว่าฟลุกน่ะแหมค่ะ วีซาเปรี้ยวก็ผ่านภายในหนึ่งอาทิตย์ น้าพาไปเดินเรื่องนะคะ เปรี้ยวก็มา คือตอนนั้นเราเรียนป.ตรีอยู่ เปรี้ยวก็อยากเรียนให้มันจบ แล้วก็ถ้าสมมุติ ถ้าเราเรียนจบเราก็อยากเฮ็ดงานด้านสายอาชีพที่เราชอบ เราบ่ได้ตั้งใจว่าจะมานะคะ คือเราเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะ เราก็ติดกับการใช้ชีวิตสบาย ทุกคนคิดเอาก็แล้วกันว่าอายุยี่สิบนะคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เรากำลัง อ่า หลงกับอัน อิหยังนะ เขาเอิ้นอิหยัง เพื่อนน่ะแหมค่ะ ติดเพื่อน แล้วก็ได้เข้าร้านเสริมสวย ทำผม ทำหยัง ทาเล็บสวยงามนะคะทุกคน คืออิหยังในชีวิตของเรา อ่า กำลังเริ่มมีงาน มีเงินเดือน กำลังแบบมีสมาคมสังคมใหม่ๆนะคะ เว้าง่ายๆเนาะ แล้วมื้อหนึ่งปุ๊บปั๊บชีวิตเราเปลี่ยน เพราะว่า อ่า แม่ แม่ก็มีหนี้นะคะ หนี้ ธกสเปรี้ยวก็เลยลองตัดสินใจมาเบิ่งน้าจั่งใดน้าก็อยู่ในเมืองนอกแล้ว เลาก็เลยชวนว่ามาเฮ็ดงานเก็บดอกไม้ขาย เลาก็ถ่ายรูปดอกไม้ไปให้เบิ่งเนาะค่ะ เห็นดอกไม้สวยก็คิดว่าโอ๊ยมาเฮ็ดงานก็เก็บแต่ดอกไม้สวยๆ ก็บ่ได้คิดว่าจะลำบาก พอเรามาถึงเมืองนอกนะคะ การลำบากนี่แหละค่ะ สอนให้เปรี้ยวเปลี่ยนแปลงเป็นคนในปัจจุบันที่ดีขึ้นกว่าเก่านะคะ แต่ในระยะทางระหว่างทางเราต้องต่อสู้หลายอย่าง บ่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อม บ่ว่าจะเป็นอากาศ บ่ว่าจะเป็นผู้คน เราต้องเรียนรู้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ เวลาที่เปรี้ยวคิดถึงอันในขณะนั้นนะคะ กว่าเปรี้ยวจะขึ้นมาเป็นคนที่เข้มแข็งในปัจจุบันนี้ เปรี้ยวก็เคยเป็นคนที่อ่อนแอมาก แล้วก็เป็นคนที่ อ่า เราต้องเรียนรู้ทุกอย่างนะคะ ต้องเปิดใจ แล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองในทุกๆครั้งนะคะ ประสบการณ์ในชีวิตนี่นะคะ ทุกคนบ่มีผู้ใดสามารถสอนเราได้นะคะ เราต้องสอนด้วยตัวเอง เราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง บ่ว่าอิหยังก็ตามค่ะ ทุกข้อผิดพลาดในชีวิตของเราเนี่ยค่ะ มันจะสอนเราให้เรา อ่า แก้ไข รู้จักวิธีแก้ไขนะคะ ความโชคดีของเปียวเลยนะคะ คือเปียวได้มาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกในอายุที่ยังน้อยนะคะ แล้วเรา ได้มาพัฒนาตัวเองหลายอย่างนะคะ ต่อสิให้ว่าชีวิตเราเจออิหยังมากมายหลากหลายอย่างที่มันยากนะคะ แม้กระทั่งว่าเปรี้ยวเนี่ยบ่อยากกลับมาแล้วนะคะ เปรี้ยวเฮ็ดงานอยู่หกเดือนเปรี้ยวกลับไปบ้าน แล้วสิ่งที่เฮ็ดให้เปรี้ยวฉุกคิดนะคะ เปรี้ยวไปเห็นเงินที่เปรี้ยวหามาได้นะคะ หลังจากหักค่าตั๋วเครื่องบิน หลังจากหักค่ากินค่าอยู่ เหลือกลับไปนิดหน่อย แต่สำหรับเด็กเด็กที่อายุยี่สิบทุกคน มันเฮ็ดให้เปรี้ยวได้เงินในก้อนหนึ่งที่เราสามารถเอาไปจุนเจือครอบครัว ให้พ่อให้แม่ให้ครอบครัวของเราได้หายใจแล้วสบายขึ้นนะแม่คะ ได้กินได้อยู่ เรามาจากครอบครัวที่ยากจน แล้วก็เราบ่ค่อยมีโอกาสเหมือนคนอื่น เราบ่ได้เรียนสูง เราบ่ได้มีคนคอยนำทาง อั่น ให้เราที่ว่าเราจะต้องได้เรียนดีๆ ได้มีเงิน support นะคะ เราหาเองด้วยตัวเอง เปรี้ยวออกมาใช้ชีวิตตั้งแต่อายุสิบห้าปีมาเฮ็ดงานโรงงานนะคะ แล้วมันก็คือเราได้ออกมาหาเงินหางานแล้วมันก็เลยเฮ็ดให้เราแบบว่า เราอยากอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง เราอยากยืนให้ได้ด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะ เปรี้ยวถึงตัดสินใจมาสวีเดนในวันนั้น แม้กระทั่งคนในครอบครัวยังบ่รู้นะคะ วันที่เปรี้ยวจะเดินทางมาสถานสนามบิน จนเปรี้ยวจะขึ้นเครื่องแล้วเปรี้ยวเลยโทรไปลาแม่นะแม่ค่ะว่าแม่ตอนนี้เปรี้ยวกำลังจะเดินทางไปสวีเดนเด้อ ไปกับไผแม่ก็ตกใจนะแม่ค่ะ เปรี้ยวเลยว่าเปรี้ยวจะไปหาน้า เปรี้ยวเดินทางมาผู้เดียว ทุกคนรู้หรือเปล่าเปรี้ยวซื้อกระเป๋าเสื้อผ้าเปรี้ยวแท้ๆเปรี้ยวเอามาติดตัวแค่ชุดหรือสองชุดนี่ล่ะเปรี้ยวคือเปรี้ยวคิดว่า เราไปเอาข้างหน้านะคะ แล้วก็เราคิดว่าบ้านเมืองเขาต้องมีตลาดนัดย่างเดินตลาดนัดอิหยังซี้นะคะ คือเราเป็นเด็กน้อยเราบ่รู้อิหยังจักอย่างนะคะ เปรี้ยวมาคล้ายๆว่ามาผจญภัยเอาดาบหน้าว่า อ่า ชีวิตเราสิเป็นจั่งใดนะแหมคะทุกคน ถ้าผู้ใดชอบ อั่น เรื่องราวที่เปรี้ยวเล่านี่ก็มาเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังแรงใจให้เปรี้ยวแหน่เด้อค่ะ เปรี้ยวจะได้มีกำลังใจมาเล่าให้ทุกคนฟังอีก เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชม ดูแลสุขภาพเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ